สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาเที่ยวที่ประเทศไต้หวันนะคะ ทริปนี้ก็เป็นการมาเที่ยวคนเดียวแบบลุยเดี่ยวจริงๆ แบบว่าแทบจะ no plan เลย ก็เดี๋ยวเราจะไปรับซิมการ์ดที่เราจองไว้ผ่านแอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นยังไงสำหรับทริปนี้ก็เดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกัน เพราะนี่ก็แบบ มาแบบไม่มีแผนจริงๆ โอเคไปเดี๋ยวเราไปรับซิมการ์ดกันค่ะ ซิมการ์ดกัน เมื่อกี้นะคะแล้วก็ไปรับซิมการ์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดใช้งานได้เลย เขาใส่ซิมให้ด้วยน่ารักมากนะคะ ก็นี่ เป็นสัญญาณ 4G เลย โอเค ตอนนี้เรากำลังหาทางไป ที่ MRT นะคะ แล้วก็จะต่อ รถไฟ MRT นะคะ ไปลงซีเหมินติ้งค่ะ เย้ตอนนี้นะคะเราก็ถึงไต้หวัน Main Station เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากะว่าจะไป ซีเหมินติ้งด้วยการนั่งแท็กซี่ดีกว่า เพราะว่า สายรถไฟคือเยอะมาก ข้างนอกคือแบบมีรถแท็กซี่มารออยู่แบบ หลายคันมาก ก็น่าจะเป็นวิธีการเดินทางที่ง่ายที่สุด
西门町
ซีเหมินติ้ง
开锅台式炒锅。
โอเค <laughs> 谢谢ตอนนี้นะคะเราก็ถึงโรงแรมซีเหมินโฮเทลเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็นี่ ตามมาด้วย map ไทเป แล้วก็ map ซีเหมินติงนะคะ ก็ฝากกระเป๋าไว้ที่ล็อบบี้แล้ว เดี๋ยวบ่าย 3เราจะได้เช็คอินเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไป หา ข้าวกินกัน เนี่ย นี่ค่ะ
ไม่เคยว่าอินฟูตกใจ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับเพื่อนแล้วนี่นู่น อันนี้เราไปหาอะไรกันน่ะ
ไม่รู้
หา หม่าล่า
เพื่อนบอกว่าจะพาไปกินชาบูหม่าล่า
ร้านปิด
อุ้ยคนเยอะมาก
ร้านที่อยากพาไป
ก็คือร้านที่เพื่อนแบบ recommend มาปิด เพราะวันนี้เป็นวันอะไรนะ
วันนี้เป็นวันอะไรนะไหว้พระจันทร์ Moon Festival
Moon Festival นี่นะคะคุณเพื่อนกำลังหา ร้าน หม่าล่า มาแล้ว
豆腐
โตฟู
豆腐还中粉中辣中辣是塔。อยู่ไหนเธอ
จงล่า
นี
ถึงแล้วเหรอ่
เราได้อะไรนะนี่นะคะถังหูลู่ที่ไต้หวัน ถังหูลู่ของแท้ กินถังหูลู่นะคะแล้วก็ต่อแถว
ซื้อชานมไปด้วย
นี่ฮาวเช้าวันที่2นะคะตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกอะไรนะคะ เมื่อกี้เราขึ้น MRT มาจากซีเหมินแล้วก็มาลงตรงไทเปซิตี้ฮอลล์
ไทเปซิตี้ฮอลล์
แล้วก็เดี๋ยวนุ่นจะพาไปไหนนะไปจีหลงด้วยการขึ้นรถ บัส ใช่เดี๋ยวนี้เราจะลองขึ้นรถบัสของไต้หวันกันนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อรถบัสเพื่อจะไปจีหลงกันค่ะไปเลย
ยกขายอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่รถบัสแล้วทุกคนนี่กำลังเดินทางไปที่จีหลงนะคะเดินทางไปประมาณ30นาทีจากตรงนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จีหลงแล้วป้ายข้างหลังเห็นไหมก็เป็นเมืองแบบ ริมทะเลเนาะคือช่วงนี้แบบเห็นธงไต้หวันเยอะมากเดือนหน้าเป็นวันชาติของไต้หวันนะคะเขาก็เลยแบบ มีธงแบบว่าตรงนี้เยอะมาก ทุกคนเรามาถึงกันแล้วตึกสีสีเป็นแบบตึกพาสเทลเลยน่ารักปะ วันนี้นะคะเราก็ แต่งตัวแบบว่าสีสันมากสีชมพูให้เข้ากับตึกข้างหลังนี่ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่
เจิ้งปินค่ะทุกคน
เซินปิงนะคะนี่เป็นตึกสีสีแล้วก็ข้างในพวกนี้คือจะเป็นตึกเก่าใช่ไหมแล้วก็จะเป็นทำเป็นคาเฟ่ทั้งหมดเลยเกือบทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปชิมขนมหวานคาเฟ่เค้กต่างๆกันเพราะว่าตอนนี้แบบหิวแล้วต้องการของหวานแล้วก็ร้อนมากด้วย คือแบบเหมือนเป็นเมืองท่าของที่นี่นะคะก็คือ มีเรือ จอดเต็มไปหมดเลย จะบอกว่าตอนนี้ พวกเราหลงนะคะมาลงผิดสถานี
คุณลุงอยู่ไกลอ่ะ
ปัญหาการหลงทาง
921
เย้
不知道，
是。
所以再去卖。
哪一种？
เฉาเมก่อน
小梅叫什么？
เท่าไหร่นะ
多少
30。
30。
เฉาเมปิงฉีหลิง
是ค่ะถูกต้องค่ะ
เย้
กับอาอีเมื่อกี้
และเราก็มาถึงช่วงเวลาที่รอคอยอีกแล้วทุกคน คือตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดกลางคืนนะคะ อยู่ใน market ของตงจีหลง แล้วก็นู่นแนะนำให้กินอะไรนะ วูทีร้านนี้ นี่ฮาว วอทีมิวเอ็ม and เจียจันจู อันนี้เราสั่งเป็นวูทีมิวไปนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นไข่มุก ไข่มุกพูดว่าอะไรนะ ขออีกที
เจนจู
เจินจู
เออเพิ่มไข่มุกคือเจียเจนจูจ้ะ
สำเนียงได้ยัง เฮ้ยลายน่ารักจริงด้วย
มันโฟกัสแก้วไหม คนแนะนำกินไม่ได้เลย
อันนี้มันหอมชากว่าเมื่อคืนอะ เมื่อคืนเป็นแบบนมแต่ว่า
เมื่อคืนไม่ชา
ไข่มุก
เมื่อคืนเป็นนมสดไข่มุก
แต่ว่า ไข่มุกของเมื่อคืนนุ่มกว่า อันนี้กลิ่นชาแรงแบบว่า กลิ่นหอมเลยคน ตอนนี้นะคะ เรากำลังต่อแถวกินซาลาเปา อบนะคะ แล้วคือแบบเขาใส่ไส้นะคะ ที่เป็นผักเนี่ยสดๆกันเลยตรงนี้หลังร้าน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือผักอะไรอ่ะ นี่มานะคะ เราจะมากินซาลาเปากันแล้วข้างในเป็นไส้ผัก เหมือนจะเป็นกะหล่ำเลยแล้วก็มีซอส เหมือนแบบซอสพริกด้วย มันคือผักล้วนๆเลยข้างในอ่ะ คือไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีหมูไม่มีอะไรนะคะ เป็นแบบ เหมือนผักกะหล่ำอย่างเดียวเลย คือเราก็กำลังเดินทางกลับไปที่ไทเป Main Station นะคะโดยรถบัสเพราะตอนนี้กี่โมงแล้วนะจะ3 ทุ่มแล้ว
สามโมงแล้วจ้า
ใช่ เดี๋ยวเรากับนุ่นอ่ะ ก็จะแยกกันตรง MRT ที่ไทเป Main Station นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้นุ่นต้องกลับไปทำงานแล้ว แล้วพรุ่งนี้เราจะไปลุยเดี่ยวกัน แต่ไม่รู้ว่าจะไปไหน <laughs> ไม่รู้ว่าจะไปถูกหรือเปล่า ก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง นี่รถบัสมาแล้วนะคะไป ได้เวลากลับกันแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องแยกกันแล้ว เพราะว่านุ่นจะต้องกลับแล้วนะคะ อยู่ที่ไทเป Main Station เดี๋ยวเราจะขึ้น MRT ไปลงซีเหมินติงเหมือนเดิมนะคะ
สายสีฟ้า
ก็ขอบคุณที่พาเที่ยวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุยเดี่ยวแล้ว bye bye นุ่น bye bye มองทำไม
See you ค่ะ
นี่ค่ะวันที่ 3 แล้วนะคะทุกคนวันนี้จะเป็นการไปเที่ยวคนเดียวจริงๆแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปเที่ยวที่วัดหลงซานกันก่อนที่แรกเนาะตอนนี้ก็กำลังจะต้องออกไปที่ MRT ของซีเหมินติงนะคะ แล้วก็ไปลงสถานีหลงซานไปกัน ตอนนี้นะคะก็ ใกล้จะถึงวัดหลงซานแล้วกำลังจะเดินไปนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้เราถึงวัดหลงซานแล้วค่ะเย้ ไม่หลงด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเพราะว่าตอนนี้แดดร้อนมากไป นี่นะคะทุกคนการมาเที่ยวคนเดียวเราก็เลย ขอให้ฝรั่งนะคะคู่รักคู่หนึ่งถ่ายรูปให้ นี่เป็นไง รูปสวยด้วย ก็ thank you นะคะไปเดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาร้านหมูกรอบกันก็คือนุ่นส่ง location มาให้แล้วว่าแบบดีมต้องไปกินร้านหมูกรอบใครมาแถวๆวัดหลงซานก็ต้องเดินไปประมาณ5นาทีนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านหมูกรอบจะเป็นยังไง ได้เลย ที่ต่อไปนะคะที่เรา plan ไว้ก็คือหมู่บ้านแมวนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะต้องลงไปที่ MRT อีกรอบนึงเนาะ คือเมื่อกี้เราไปกิน หมูกรอบเจ้าดังที่นุ่นแนะนำมาแล้วใช่ปะคือเราก็แบบงงๆอ่ะแล้วแบบมีแต่คนจีนคนไต้หวันอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนโต๊ะจีนนะคือนั่งรวมๆกันใครมากับใครหรือใครไม่ได้มากับใครก็นั่งโต๊ะเดียวกันนะคะ พอลงมาจากสถานีไทเป Main Station นะคะให้หาป้ายที่มันเขียนว่า TRA นะคะ คือเหมือนจะเป็นแบบรถไฟแบบชนบทอะไรเงี้ย โอ้ หมู่บ้านแมวอยู่ข้างบนนะคะ นี่และนี่แล้วก็มาถึงหมู่บ้านแมวเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เย้คือบรรยากาศแบบเย็นมาก ข้างหลังนะคะก็คือเป็นวิวภูเขาด้วย นี่ดูดิแบบ เขาแบบทำกิมมิคแบบน่ารักน่ารักเป็นลายแมว นี่ของเรามาเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็น cat truffle นะคะ กับ caramel milk วิวข้างหน้าก็เป็นภูเขาแบบนี้เลย คือสวยมากได้มุมดีมาก นี่ฮาวเช้าวันที่ 4 แล้วนะคะทุกคนวันนี้เป็นวันที่เราจะต้องกลับไทยแล้ว ก็ยังไงขอจบคลิปที่นี่เลยนะคะ ที่ไต้หวันเลยละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินทางอีกเยอะ แล้วก็มีสัมภาระเยอะมากๆเลย โอเคค่ะ ก็ทริปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สำหรับคลิปถัดไปจะพาไปเที่ยวไหนก็รอติดตามกันได้ในช่องของเราเองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย